มาเรียนสระอำกัน ไปเรียนกันเลยค่ะอำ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  ขอ ขอสระอำ ขออำขำ ดอ ดอสระอี ดออีดี อ่านรวมกันเป็น ขออำขำ ดออีดี ขำดี กอ กอสระอำ กออำกำ มอ มอสระอือ มออือมือ อ่านรวมกันเป็น กออำกำ มออือมือ กำมือ จอ จอสระอำ จออำจำ ปอ ปอสระอา ปออาปา อ่านรวมกันเป็น จออำจำ ปออาปา จำปา กอ กอสระอำ กออำกำ ยอ ยอสระอำ ยออำยำ อ่านรวมกันเป็น กออำกำ ยออำยำ กำยำ รอ รอสระอะ รออะระ บอ บอสระอำ บออำบำ อ่านรวมกันเป็น รออะระ บออำบำ ระบำ คอ คอสระโอ คอโอโค ดอ ดอสระอำ ดออำดำ อ่านรวมกันเป็น คอโอโค ดออำดำ โคดำ สอ สอสระอำ สออำสำ ลอ ลอสระอี ลออีลี อ่านรวมกันเป็น สออำสำ ลออีลี สำลี ตอ ตอสระอำ ตออำตำ รอ รอสระอา รออารา อ่านรวมกันเป็น ตออำตำ รออารา ตำรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ